ครับ กะสวัสดีครับพี่น้อง ขอสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับผม พบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าววอนคนศรีสะเกษ หนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ เอาพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิโชคดี เฮาสิดวงดีบ่ครับ มาหาเลาะเห็ดไปป่น ฝนตกเมื่อวานนี่ บ่ได้ตกแต่ภาคอีสานเด้อครับ ภาคใต้ก็ตก คือมิดมือครับพี่น้อง โอ้ย กองขี้เลื่อยเน่าเฮานี่ กองเดียวนี่ล่ะ หากลับไปกลับมาอยู่ อิหยังล่ะ อิหยังกระโดด กะป้อมบ่ กะป้อมล่ะ คือสิแม่นละพี่น้องเอ้ย โอ้ย อุ้ย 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 พี่น้อง คือไข่งามแท้ อุ้ย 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 เบิ่งครับ สองไข่ อุ้ย สามพี่น้อง สาม โอ้ยเนาะ สามไข่ครับ เบิ่ง ปัด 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 เดี๋ยว อุ้ย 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 ฮ่าฮ่า เอาไว้ก่อน โอ้ย โอ้ย เอาเสื้อมันไว้ โอ้ย โอ้ย กำลังปิ้งตำป่นเลยนี่พี่น้องนี่ ดอกซ้ำนี่ โอ้ เข้าท่าอยู่ มีอีกบ่ล่ะ ปัดสีเพิ่นก็กลมกลืนแท้ได้ล่ะกับอันนี้ อุ้ย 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 ตัวนี้ดอกบาน ตัวนี้ดอกบานครับ ตัวนี้ดอกบาน เออ บานเพอเวอร์ โอ้ย สี่ดอก สี่ดอก โอ้ย อิ่ม สี่ดอก อุ้ย โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง กำลังเป็นไข่ครับ ป๊อด กากซากเลยข้างใน เบิ่งครับ กำลังเป็นไข่เต็มเลย มื้ออื่นพุ้นละนี่ ถ้าทันลูกน้องได้ล่ะ บ่ทันก็แล้ว บ่ทันก็บ่ว่าครับ เอา สี่ดอกเข้าไป สวยงามคือเก่า สวยงามคือเก่าพี่น้อง เปิด เอาไม้เสียบปิ้ง ขั่วพริกดิบ พอ ซ้ำนี่ บ่ได้เพิ่มก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าหาอีกก่อน เพื่อได้เพิ่ม บ่เพิ่มก็แล้วไป ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมาน เนาะพี่น้อง บ่ได้ย่างมาเล่นเด้อครับมื้อนี้ตั้งใจมาหา ภาพก็บ่สั่นแล้ว เพราะว่าเตรียมไม้กันสั่นมาอย่างดี คือมิดแต่พี่น้องทางนี้ โอ้ย บ่เห็นพ้อดอก สิได้ซ้ำนี่บ่พี่น้อง ซ้ำนี่ก็เอาเนาะครับเนาะ กินผู้เดียวกินบ่เบิดดอก ป่นใส่พริกดิบนี่ ตำป่นใส่พริกดิบนี่วะ แซ่บปานหยัง บ่แม่น เอาพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ คลิปนี้ สามสี่ดอกพอปิ้งตำป่นอยู่ดอกครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ